สวัสดีครับทุกท่าน ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Bill Prapat ครับผม วันนี้ผมจะออกทัวร์นิดนึงเนาะ มาดูร้านร้านหนึ่งครับที่ผมเองเนี่ยก็รู้จักมานานละ นั่นก็คือร้านที่ชื่อว่า The Decorum ครับผม ไป ที่นี่ครับเป็นช็อป Classic Menswear ครับ จริงๆมีแบรนด์ที่วางขายอยู่ที่นี่เยอะมากๆแบบนับนิ้ว สิบ นิ้วยังไม่หมดเลยครับ เดี๋ยวลองไล่กันดูเนาะไป ลืมบอกอีกอย่างครับ ร้าน The Decorum ครับ อยู่ที่อารีสัมพันธ์ห้านะครับ ก็แวะกันมาได้เนอะถ้ามาก็จะเจอประตูใหญ่ประตูนี้เนาะเปิดเข้ามาก็เจอร้านประมาณนี้ครับ มาลองไล่ชื่อแบรนด์นะครับเสื้อเชิ้ตมีคามาคุระครับอ่ามี Universal Overall ขายที่นี่ด้วยเน็กไทก็จะมีชิบุมิ มี เซเว่นโฟร์ Drake รองเท้าโอ้โห เยอะรองเท้าบานมาก Alden Crockett and Jones Fungachin forty-two Second Royal Highland หรือแม้กระทั่งแบบ Soloviere เนาะนี่ยังไม่พูดถึงอื่นๆใดครับ เช่นแบบแจ็คเก็ต Casa del Sarto หรือสูทครับ ตัดได้ที่ Rafanello เนาะเยอะจริงๆ แต่เดี๋ยวพาทัวร์เล่นๆนะครับไป เสื้อเชิ้ตก็อยู่ตรงนี้ครับ ก็จะมีตั้งแต่เสื้อเชิ้ตแบบ dress wear เนาะจนถึงแบบ casual wear ที่ตั้งอยู่ตรงนี้นะครับ ลืมบอกไปว่ามีกางเกงยีนด้วย Full House กับ Resolute เนาะ Full House ก็เป็นหนึ่งใน Osaka ไฟว์เนาะผมเคยพูดถึงไปแล้วในคลิปที่พูดถึง Warehouse and Co นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกเจ้าหนึ่งนะครับ ถือว่าเป็นเจ้าที่ยอดเยี่ยมมากๆของโอซาก้าครับผม เดี๋ยวขึ้นมาข้างบนกันครับ ข้างบนก็จะเป็นโซนของการขายรองเท้าล้วนๆเลยครับ ก็จะมีรองเท้าอย่าง Fungachin Crockett and Jones หรือ Alden นะครับ Alden เนี่ยผมเคยพูดไปแล้วอยู่ในคลิป สอง ครั้งนะครับ Tassel Loafer กับ Alden แอล เอช เอส นะครับ ซึ่งที่นี่วางขายทั้งคู่เลย แอล เอช เอส อยู่นี่ แล้วก็มี Tassel Loafer อยู่ข้างล่าง หรือ Tassel Loafer ที่เป็น Shell Cordovan นะครับ ก็อยู่ตรงนี้ด้วยเหมือนกัน ตัวนี้ก็จะเป็น Fungachin อันนี้ก็จะเป็น Crockett and Jones ถือว่าเป็นร้านที่มีตัวเลือกให้เยอะมากๆนะครับ แล้วก็มีแบรนด์แบรนด์หนึ่งครับที่ผมเองชื่นชอบมากๆ แล้วก็ใส่อยู่ตอนนี้ด้วยนั่นก็คือ Bauduin Langer นะครับ ส่วนถ้าเกิดใครอยากจะมาลองเสื้อนะก็จะมีวันนี้ครับก็จะเป็นเสื้อแจ็คเก็ตตัวรองนะครับของ Rafanello นะครับ ถ้าใครอยากจะตัดสูทก็สามารถมาลองเสื้อของ Rafanello ได้ที่นี่เหมือนกันครับ สามารถตัดได้ all year round เลยครับ แล้วก็สามารถเลือกผ้าได้ด้วย เราก็สามารถเลือกได้นะครับ ก็เดี๋ยวต่อไปจะมีชุดสูทชุดหนึ่งครับที่ผมสั่งตัดกับที่นี่ ถ้าเกิดเสร็จแล้วเดี๋ยวเอามาให้ดูกัน ลืม ซี คิว พี ไปได้ไงเนาะรองเท้าแบบ minimalist sneaker ที่ใส่สบายมากๆเพราะเป็น unlined นะ ยังไม่หมดเหรอ ยังมีแบรนด์ The Decorum เองนะครับนั่นคืออย่างเสื้อ knit shirt ของ The Decorum นะครับ เสื้อ knit ที่ผลิตจากญี่ปุ่นครับ เสื้อยืดอยู่ฝั่งนู้นเนาะ ก็เป็นเสื้อยืด Decorum เหมือนกันนะครับ ที่ผลิตที่โอซาก้านะ แต่ว่าวันนี้ไม่ได้มาแนะนำของพวกนี้ครับ วันนี้แนะนำของที่ลับที่สุดของ The Decorum ครับ ไปดูกัน
เฮ้ยฟิวช่วยพี่หน่อยเว้ย
มา ผิดด้านเหรอพี่
ต้องมาด้านนี้ไม่งั้นลมมันเข้ามันชอบดับ รอสักยี่สิบนาทีให้เตาร้อนก่อนนะครับอุ้ยร้อน
วันนี้ของลับที่ว่าครับคือพิซซ่า <laughs> ปกติมา Decorum มันคือจะมาซื้อเสื้อผ้าถูกป่ะ แต่อันนี้คือพิซซ่า
พิซซ่าพิซซ่า
ซึ่งเอาจริงๆพี่กายจะทำส่งด้วยป่ะ
ก็ว่าจะลองทำขำๆดูอะไรอย่างเงี้ยเบื่อเบื่อ
เดี๋ยววันนี้มาลองกินดูครับ น่าจะเป็นพิซซ่าที่ผมว่าไม่ค่อยมีใครได้กินแน่นอน ก่อนหน้านี้มันจะเป็นแบบสเต็กหรอพี่
ใช่แต่ช่วงนี้พยายามแบบว่าหาอะไรทำใหม่ๆบ้าง
เดี๋ยวดูกันครับว่าพิซซ่า The Decorum ครับ หน้าตาออกมาจะดีแค่ไหน ผมเคยเห็นแวบนึงแล้วแหละ ซึ่งมันดูดีมากเลย ของลับ นี่คือพิซซ่า Decorum ฮะของลับที่ไม่มีขายที่นี่ วันนี้ครับถือว่าได้มาดูไอเทมลับของ The Decorum เนอะซึ่งไม่ใช่เสื้อผ้าแต่มันคือพิซซ่า ไว้โอกาสหน้าครับ เดี๋ยวเราจะพามาดูอะไรที่แบบลับๆต่อไป เราเจอกันครับสำหรับบอกหน้าสวัสดีครับ